ทำเอาแฟนคลับช็อกหนักมากเลยนะครับเมื่อมีการโพสต์ประกาศจบความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงและผู้จัดดังนะครับอย่างต้องเตทิตินะครับและณิชาณิชามลนะครับโดยทางด้านอดีตแฟนสาวนะครับอย่างน้องณิชาเนี่ยได้โพสต์ภาพคู่เป็นขาวดำนะครับพร้อมกับข้อความชี้แจงไว้ว่าโพสต์แรกและคงเป็นโพสต์เดียวนะคะที่คิดมานานว่าจะโพสต์บอกคนอื่นดีไหมตอนแรกก็กะจะเงียบแต่ไม่ไหวแล้วเพราะว่าคนงงเรื่อยๆและคงมีคำถามอยู่ในใจแบบไม่จบสิ้นหนูเลิกกับคุณต้องเตนานแล้วนะคะตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะเขาเป็นคนบอกเลิกหนูเองตอนนั้นหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจเลยพี่เขาเป็นคนตัดสินใจเองทั้งหมดเขาบอกว่าไม่สามารถเป็นแฟนที่ดีให้สำหรับหนูได้อยากให้หนูไปเจอคนที่ดีกว่าซึ่งหนูก็ยอมรับและรับฟังค่ะเราเลิกกันแบบเงียบๆแต่บอกเฉพาะคนสนิทเท่านั้นคนในโลกโซเชียลเนี่ยเลยไม่ได้รับรู้หนูก็ไม่ได้พูดถึงเพราะเวลาหนูลงคอนเทนต์เนี่ยก็มีคนถามเยอะว่าเลิกกันแล้วเหรอทำไมบาบาคือตอนนั้นเนี่ยมันไม่อยากจะพูดไงก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับก็เลิกกันแล้วอีกหนึ่งคู่นะครับในท่ามกลางวงการบันเทิงเนี่ยตอนนี้มีแต่ข่าวดาราจ่อที่จะเลิกกันนะครับส่วนทางเรานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ต้องเตและน้องณิชาด้วยนะครับต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะครับและต่างคนต่างให้ความหวังดีต่อกันได้นะครับ